โอ้ย ชีวิตกูเนาะ วันหยุดก็บ่ได้เซาเมื่อยนำหมู่นำพวกเขา ได้มาซักผ้าอยู่ เบื่อหน่ายเด้ นี่ล่ะ คนมีเมีย ผู้ใดโทรมาอีก เออ ว่าใดครูบา อยู่บ้านนี่แหล้ว โอ้ เป็นตาไปยาวนำแท้ ลาบเป็ดเต เฮ็ดแล้วไปนี่ แล้วแล้วเต พร้อมกินเต เอา ได้ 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 เดี๋ยวนำก้นไป เดี๋ยวซื้อแนวแก้คาวไปนำ บ่เกิน 5 นาที ได้ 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 ครูบา พ้อกัน พ้อกัน ผ้าบ่หลาย สองสามตัว ซักให้เจ้าของ บ่มีเสื้อผ้าเมียดอกนี่ มีแต่เสื้อผ้าเจ้าของล่ะนี่ เออ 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 โอเค โอเค เจอกัน โอเค ครูบา ฟ้าว ฟ้าว เอ้า คือว่าเสื้อผ้าสามสี่ตัว สิออกไปหาหมู่แหม เอ้า นางนี่แหม โอ้ย มาเบื่อหน่ายแท้เนาะ ยามสิออกไปหาหมู่นี่ มีแนวให้กูเฮ็ดโลด เบื่อเว้ย เซ็ง เฮ็ดแม่นดอก